ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับโด้นะครับวันนี้นะครับเป็นรายการโด้โชว์ของครับเป็นรายการเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าหรือสิ่งของที่น่าสนใจนะครับและวันนี้นะครับโดก็จะมาโชว์แว่นตาที่โด้กำลังใส่อยู่นะครับนั่นก็คือ Ophtus รุ่น Zero นั่นเองนะครับ
อืม ทำไมปวดตาจังวะ ไม่หายเลยวะ
พี่ดิว
หืมว่า
พี่ดิวเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ปวดตาเหรอโดช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
สงสัยพี่ยังเล่นคอมนานแน่ๆเลย
อืมน่าจะ
เฮ้ยพี่น้องมีอย่างหนึ่งมาแนะนำอ่ะที่น่าจะช่วยพี่ได้
อะไรเหรอ อะไรอ่ะ
นี่ไงแว่น Ophtus Zero น่าจะ ตอบสนองเกมเมอร์แล้วก็สตรีมเมอร์อย่างพี่ได้ดีเลยแหละผมว่า
อืมไหนลองใส่ดูก่อนแล้วกัน
ครับและที่อยู่ในมือของโด้นะครับก็เป็นแว่นกรองแสงสีฟ้า Ophtus นะครับรุ่น Zero นะครับตัวเลนส์ของแว่น Ophtus ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลนส์แบบใหม่นะครับซึ่งเป็นเลนส์สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะครับ นี่คือภายในกล่องนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับรุ่น Zero ก็จะมีตัวกล่องแว่นมาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย ก็เป็นกล่องแว่นแบบพรีเมียมเลยนะครับตัวด้านในนะครับก็จะนี่ครับเป็น เจ้า Zero ของเรานะครับ ก็สำหรับเจ้า Zero หรือแว่นกรองแสง Zero ตัวนี้นะครับก็เป็นเลนส์ตัวใหม่นั่นเองนะครับเป็นเลนส์สีเหลืองนะครับก็ช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น ลักษณะของแว่นตัวนี้นะครับ ครับสำหรับแว่นตัวนี้นะครับเมื่อใส่กับหูฟัง gaming นะครับ แบบนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับว่าใส่แล้วไม่เจ็บหูนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับทุกคน เป็นหูฟังแบบนี้เลยนะครับ รู้สึกว่ามันไม่กดหูเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวขาแว่นนะครับบางมากนะครับ ไม่เจ็บเลยนะครับเมื่อใส่ไปนานๆ น่าจะสบายเลยนะครับ ครับและอีกอย่างนะครับแว่นตัวนี้นะครับสามารถตัดเป็นแว่นสายตาได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถ ทักไปคุยกับทีมงานของ Ophtus Thailand ได้เลยนะครับซึ่ง จะมีทีมงานนะครับคอยตอบอยู่นะครับว่าการตัดเป็นแว่นสายตาเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มีรายละเอียดอย่างไรบ้างเพื่อนๆสามารถแจ้งทีมงาน Ophtus ได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับราคาของเจ้า Ophtus Zero ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อในเพจ Facebook ของ Ophtus แล้วก็เว็บไซต์ของ Ophtus ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้น ไว้บริเวณด้านตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อของ Ophtus ไปนะครับ อีกอย่างนึงนะครับข้อสังเกตที่โด้เจอมานะครับก็เป็น เนื่องด้วยตัวเลนส์ ตัว Ophtus Zero ของเรานะครับเป็นเลนส์สีเหลืองนะครับถ้าเพื่อนๆในสายตัดต่อหรือว่าสายที่ต้องการความแม่นยำของสีก็ต้องระวังจุดนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเลนส์ของแว่นตัวนี้ครับเป็นสีเหลืองอาจจะทำให้ตัวสีของภาพหรือวิดีโอผิดเพี้ยนไปนิดนึงนะครับก็เมื่อสวมใส่แล้วโลกก็จะเป็นสีเหลือง ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้เหลืองมากนะครับก็ เป็นข้อสังเกตเก็บไว้ให้ทุกคนพิจารณาดูนะครับสำหรับแว่นตัวนี้ครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของเจ้าแว่น Ophtus Zero นะครับ ก็เป็นแว่นกรองแสงสีฟ้านะครับที่เพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนเนี่ยควรมีไว้ครอบครองนะครับ ครับสำหรับ รายการโด้โชว์ของ EP หน้านะครับโด้จะมารีวิวหรือจะมาโชว์อะไรขอเพื่อนๆติดตามโด้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ